ทำไมถึงชอบมาที่นี่คะ
ทำสิ่งที่ดี
อืม
คือเป็นมนุษย์ที่ประเสริฐแล้ว คิดอะไรจะสมหวังทุกประการ เงินทองเงินทองไหลมาเทมา อันนี้โปรดสัตว์เขาเรียกว่าสิบหกพรรษา โควิดไปเมื่อไหร่ ความมั่งมีก็จะมาทันที
มาถึงตำหนักเจ้าแม่กวนอิมแล้ว ก็ทุกคนสามารถจอดรถได้ทางฝั่งตรงข้ามนะ ตรงนี้นะคะ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยจะเป็นร้านกาแฟร้านคาเฟ่ ทำบุญเสร็จแล้วร้อนๆก็มาจิบกาแฟกันร้านนี้ดีมากนะคะ ทุกคนร้านน่ารักมากเลยนี่ ก็วัดจะอยู่ตรงข้าม อ่าสวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์แม่ยุภาพามาไหว้เจ้าแม่กวนอิมที่ซอยโชคชัยสี่ใช่ไหมคะ
ใช่ใช่ เออใช่ค่ะ
ทำไมถึงชอบมาที่นี่คะอาจารย์แม่
ก็นับถือเจ้าแม่กวนอิมอ่ะ พอครบเดือนแล้วจะคิดถึงท่าน อยากจะมาทำบุญแล้วก็เอาเงินมาถวายท่านด้วย
อืม
มันมีความสุขทางใจ
อืม
นะเราคิดอะไรคิดถึงท่านแล้วก็ก็อยากจะมาทำแล้วให้สบายใจ
อืม ที่นี่บรรยากาศดีด้วยเนาะ
ใช
โอเคเดี๋ยวเราเข้าไปไหว้กันเลย
่
ป้าย
叶鲜花的枝桠，凋零下的无暇。
อันนี้นะคะก็เป็นชุดไหว้ใช่ไหมคะ ชุดละหนึ่งร้อยบาทนะคะ ชุดเล็กนะคะของเรา
这上月行人的发，他撒下手中牵挂，雨桥下，前世。
ตะกี้นะคะ เราจุดผิดทิศนะคะ พอขึ้นมาแล้วจุดอันแรกเราก็ต้องเดินวนซ้ายนะคะ อันนี้จุดที่สองนะคะ เราจุดเทียนเพื่ออะไรคะคุณแม่ รู้ไหม
ก็มัน คือความเชื่อของ ทางมนุษย์นะไม่ใช่ทางเทพทางมนุษย์เนี่ยเขามาแยกกันทุกอย่างที่การจุดธูปปักธูปไปทิศนู้นทิศนี้คือมนุษย์มาแยกที่จริงแล้วเทพน่ะท่านไม่ได้มาถึงเข้มงวดขนาดนั้นหรอก
อืม อืม
เพียงแต่เราใช้กระแสจิตและอธิษฐานถึงท่านน่ะแค่จุดรวมกันที่เดียวก็ใช้ได้แล้วเออื
อ ม
เพราะมนุษย์น่ะมาแยกเองว่าต้องจุดนี้เท่านั้นชั้นตรงนี้ต้องวนไปนู่นซ้ายขวาที่จริงเทพเขาไม่มีกำหนดอะไรแบบง่ายๆคือความศรัทธาแล้วให้เรามีจิตใจที่ดี
อื ม อืม อ๋อ
คิดสิ่งที่ดีทำสิ่งที่ดี
อืม
คือเป็นมนุษย์ที่ประเสริฐแล้ว
อันนี้เป็นเจ้าแม่ปางอะไรคะ
อันนี้ปางพันมือค่ะ
อาจารย์
ปางนี้จะขออะไรได้สำเร็จหมดนะคะศัตรูพ่ายแพ้หมดหมู่มารอะไรก็พ่ายแพ้หมดนะคะเพราะเป็นบางปางมีอิทธิฤทธิ์ค่ะ
อันนี้นะคะเป็นกำยานนะคะเรียกว่ากำยานนะแล้วก็กำยานไปจุดไฟเหมือนกันนะ
อันนี้ของใครของหนูเหรอน้องขวัญในเทียนอ่ะ
ของใครของหนูเอง
เออรุ่งเรือง
ไฟลุกเลยใช่ไหม
รุ่งเรือง
แปลว่ารุ่งเรือง
รุ่งเรืองความจำไว้คิดคิดอะไรจะสมหวังทุกประการ ที่ตั้งใจไว้
นี่นะคะถ้ามาก็ ไหว้ตามป้ายได้เลยเขาจะมีป้ายเขียนองค์ที่หนึ่งองค์ที่สองนะคะ ตรงนี้จะเป็นพระประจำวันเกิดนะคะก็จะมีให้ทำบุญนะคะตามวันเกิดแล้วก็จุดเทียนใส่กำยานตามวันเกิดได้เหมือนเดิม อ่าอันนี้นะคะตีระฆังเพื่อโชคลาภนะ โอเค อันนี้เขาตีเพื่อให้มีชื่อเสียงโด่งดัง
โด่งดัง
อืม
ทำมาหากินเจริญรุ่งเรืองร่ำรวย
อืม นี่นะคะตีระฆังเสร็จแล้วก็มาตีกลองต่อนะ นี่อันนี้ตู้เสี่ยงเซียมซีนะคะทำบุญแล้วก็
ค่ะทำบุญค่ะ
แล้วก็รอรับเลข
ขอญาติโยมจงตั้งใจรับพรจัตตาโลธรรมา
อ่าได้เลขยี่สิบเจ็ดนะคะ
วัฑฒันติอายุวันโนสุขัง
อันนี้นะคะ พอไหว้เสร็จแล้วก็มาชม เอ่อ รูปปั้นเนาะ รูปปั้นทวยเทพ
โอเค
รูปปั้นองค์เจ้าแม่กวนอิมด้วย มีหลายปางเลยนะคะ
การเงินทองไหลมาเทมา
ปางเงินทองไหลมาเทมา
ขอบุตรธิดา
<laughs> ปางขอบุตรธิดานะคะ
นี้ขอความเจ็บป่วยโรคภัยไข้เจ็บหายหมด
อืม
ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุข
ครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขนะคะ
เป็นรุ่งเรืองร่ำรวย
เจริญรุ่งเรืองร่ำรวย
ธุรกิจเจริญก้าวหน้า
ธุรกิจโยนเหรียญ โยนเหรียญให้ลงน้ำเต้าให้ได้ โยนเหรียญให้ลงน้ำเต้าให้ได้นะ จะได้สมหวังที่ปรารถนา
เออ
เราต้องลองดูนะ
ลองดู
ทำไมเจ้าแม่กวนอิมต้องมีเด็กๆอยู่สององค์
เป็นบริวารของท่านรักขารับใช้ผู้รับใช้
อันนี้เขาเรียกว่า
ไผ่กวนอิม
ไผ่กวนอิมนะคะ ปลูกเพื่อความมีโชคมีลาภเนาะ
เทพเจ้าหลายพระองค์เลยตรงนี้อ่ะใช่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 
ใช่ป่ะฮกลกซิ่ว
ไหนองค์ไหนคะ
ฮกลกซิ่วฮกลกแล้วก็ซิ่วฮกลกซิ่ว
ฮกลกซิ่ว สามองค์เนี้ย
อันนี้โปรดสัตว์องค์นี้ที่ถือไม้เนี่ยโปรดสัตว์โปรดมนุษย์ช่วยเหลือมนุษย์ช่วยสัตว์ที่ใส่สีเอี้ยอยู่นี่พนมมือเนี่ยใส่สีเอี้ย
อื ม
อ๋อ
อย่าง
ไข่ซีเอี๊ยะพนมมือ
ใส่
เหนื่อยไหมคะ
ไม่เหนื่อยหรอกค่ะมาทำบุญไม่เหนื่อยเลยใครมีความสุขเนี่ยได้ทำบุญแล้วก็มีความสุขนะคะ
แต่ว่า อืม
จิตใจก็ดีคิดดีทำดีอะไรต่างๆก็เข้ามาในกายเราไม่ได้
อืม
ถ้าเราคิดดีทำดีไปหมดสิ่งที่ไม่ดีเข้ามาไม่ได้เข้ามาไม่ได้ทั้งนั้นเขาเรียกว่าสิบหกชั้นฟ้าอืมเทพเทวดาท่านจะไปอยู่ชั้นสิบหกไปนั่งสมาธิไปทำปฏิบัติศีลปฏิบัติธรรมชั้นสิบหกอืม
ดินฮะ สี่สิบห้าสิบหกสิบหกจริงด้วย
อ่า สิบหกใช่ไหมอ่าพอเทพท่านจะไปนั่งสมาธิบรรลุได้ชั้นสิบหกถ้ายี่แปดก็คือพระสงฆ์ปฏิ
สิบหกชั้นฟ้า
บัติ สิบหกชั้นฟ้าเราพูดเนี่ยที่ถือหนังสือ
ใช่ใช่ปะบุญจิน
ปลาวุ้นจิ้น
เป็นพุทธอ่าเป็นเจ้าเป็นอะไรนะเป็นเทพที่ซื่อสัตย์
เที่ยงธรรม ยุติธรรม
ยุติธรรม
ได้ความรู้ด้วยมาที่นี่ ใครชอบประวัติศาสตร์จีนต้องชอบแน่เลยเนาะ
พระสังกัจจายก็ขอโชคขอลาภขอความร่ำรวยค้าขายดีๆ การงานเจริญรุ่งเรืองลูกหลานอยู่เย็นเป็นสุข พระสังกัจจายร่ำรวยอย่างเดียว
ค่ะมือลงเลยค่ะ อาจารย์แม่ยุภานะคะ วันนี้ก็พามาสักการะองค์เจ้าแม่กวนอิม ที่วัดเจ้าแม่กวนอิมโชคชัยสี่เนาะอยู่ในกรุงเทพนี่เองใครว่างๆช่วงโควิดก็มาทำบุญได้ เขาเปิดทุกวันเลยแต่ว่าสามารถขึ้นไปสักการะเจ้าแม่กวนอิมชั้นบนได้นะคะ จะเป็นวันวันเสาร์อาทิตย์นะคะ สามารถขึ้นไปไหว้เจ้าแม่กวนอิมข้างบนได้ เป็นอีกหนึ่งมุมถ่ายรูปนะใครอยากมาถ่ายรูปหาที่ถ่ายรูปสวยๆ สงบร่มรื่นก็ที่นี่เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง เป็นที่ที่สามารถพาครอบครัวมาเที่ยวได้เนาะทั้งครอบครัวเลย สุดท้ายอาจารย์แม่ให้พูดอะไรหน่อยค่ะ
เข้ามา พอก้างก้าวขาเข้ามาก็รู้สึกมีความสุขเย็นสบาย เหมือนกับมีเทพต้อนรับเรา ก็คิดอะไรก็จะสมใจปรารถนา ขอในจิตในใจเราคิดแต่สิ่งดีๆทำสิ่งที่ดีแล้วบุญกุศลอยู่ที่จิต ไม่ได้อยู่ด้วยการกระทำ การกระทำภายนอกอะเพียงแต่ภายนอก เรายิ้มก็ไม่รู้ถึงจิตใจเรา ไม่พูดเราก็ไม่รู้ถึงจิตใจภายนอก แต่จิตของเราเราจะรู้ตัวเราทุกขณะ เพราะนี้คนเราเนี่ยมนุษย์ทั้งหลาย ให้คิดดีทำดี เรารู้ตัวเอง สิ่งนี้ผิดแต่คนอื่นเขาไม่รู้ เราจะละอายใจสิ่งที่เราทำไป เพราะอย่างนั้นให้ทำคุณงามความดีไว้ แล้วสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายมีจริง เทวดาฟ้าดินนี่มีจริง มองดูเราทุกเวลา ท่านจะมองดูว่าเราไปทำธุรกิจอะไรตอนนี้ ถูกกฎหมายไหม ทำดีไหม ทำไม่ดีไหม ท่านมองเราอยู่ แต่คนธรรมดาอาจจะมองเราไม่เห็น
อืม
เพราะอย่างนั้นเราทำสิ่งที่ดี อย่าโทษเทวดาฟ้าดินไม่ได้ เพราะสิ่งที่ดีเนี่ยขึ้นอยู่กับตัวเราทั้งนั้น มันตกถึงลูกถึงหลานถึงตระกูลเรา มีแต่มั่งมีสีสุขถ้าเราทำดี
สวัสดีคุณผู้ชมหน่อยค่ะ สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบายให้มีความสุขทุกๆคนนะคะ ปีใหม่เนี่ย ให้โชคดีทุกๆคน ให้อดทนโควิดไปเมื่อไหร่ ความมั่งมีก็จะมาทันที
โอเคค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะ บ๊ายบาย ทุกวันนี้ที่มนุษย์มันทำกรรมไม่เยอะ ก็เลยต้องโดนธรรมชาติลงโทษ แต่ต้องอดทนหน่อยอ่ะ
อืม
เดี๋ยวทุกอย่างก็ดีขึ้นแล้วปลายปีหกสี่ก็ดีแล้ว
อืม อย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่งช่อง Channel อาจารย์แม่ยุภา เพื่อเช็คดวงชะตา ดวงไหนจะดีดวงไหนจะรุ่ง อย่าลืมกดติดตามแม่ยุภานะคะ บ๊ายบาย